สวัสดีครับทุกคน <laughs> ขี่รถเล่นมาเจอน้องหมาตั้งใจจะมาดูหมู่บ้านควายที่ กวานไม่ใช่กวานพะเยาที่หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยามาเจอน้องหมาก่อน โชคดีเอาอาหารมาติดรถมาด้วย เขาทำท่าที่จะเออแบบแยกเขี้ยวใส่เนาะก็เลยเอาอาหารเอาอาหารหมาให้เขาก็กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผม อ่า เดี๋ยวจะพาไปดู พี่ควายอยู่ในทุ่งนา อันนี้ฝูงควายฝูงควายที่อยู่ริมหนองเล็งทรายที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาจุดที่เดี๋ยวนี้ก็หาดูยากแล้วนะแต่หน้าแล้งแต่หน้าฝนเคยมาดูแล้วแต่ว่ารอบนี้ได้มาดูหน้าตอนตอนหน้าแล้งควายน้อยควายใหญ่ควายพ่อควายแม่เต็มท้องทุ่งอยู่เนี่ย อ่าน้องหมายังกระดิกหางรออยู่สงสัยจะชอบกินเอ่อชอบใจ ชอบใจบ่าวเพชรอ่ะสวัสดีลูกอ่ะทักทายกันใหม่สิ เออคุ้นเคยกันละไม่เห่าละ <laughs> ได้ของกินเนาะกระดิกหางใส่ละไม่ต้องกลัวละ เออนี่แหละเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานไหนไปไหนจะเอาของติดไม้ติดมือไปด้วยพอเจอ เจอนี่เลยเจ้าถิ่นแถวนี้บางทีก็จะ เอ่อตามตื้อตามนั่น เอาให้เขาเขาชอบเลยแหละอันนี้มันเห็นตัวนี้ดูนี้นะ อ่ามันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาเอาอีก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 อ่านะเห็นไหม อันนี้ เอาเลยลูกเอาเลย <laughs> อ่า อันนี้เห็นหนองน้ำก็คือหนองน้ำเล็งทรายหนองเล็งทรายเนี่ยหนองเล็งทรายที่เขาขุด เขาขุดแต่ก่อนมันไม่ลึกขนาดนี้หรอกเขาจะมีหน้าแล้งก็จะมีเอ่อน้ำไม่ค่อยมีแต่หน้าฝนหน้าหน้าหน้าน้ำ เต็มเลยแหละ แต่ทีเนี้ยพอเขาขุดลอกใหม่ก็กลายเป็นหนองน้ำที่แบบเก็บน้ำได้แม้แต่หน้าแล้ง เกือบทุกที่เลยแต่หน้าหน้าแล้งก็จะมีทางโน้นแต่นี้แถบนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าที่กลายเป็นเกาะขึ้นมาก็คือกลายเป็นแหล่งแหล่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของชาวบ้านในหน้าหน้าฝน หน้าดำนาเพราะว่า ช่วงดำนานี่ควายเขาจะ มาที่กลางทุ่งนาไม่ได้ไม่เหมือนหน้าแล้ง เนี่ยก็จะไปไว้ในหมู่บ้านหมู่บ้านควาย เนี่ยฝูงควายที่อยู่ในอยู่ในทุ่งนาหน้าแล้ง หน้าแล้งก็เลี้ยงง่ายหน่อยดูแลง่ายหน่อยเพราะปล่อยไปตามทุ่งนาหากินหาและเล็มหญ้าแถบนี้แถบนี้หญ้าก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะมีความชื้นหญ้าก็จะขึ้นเยอะ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เจอกันในคลิปต่อไปครับนนท์ทิวเขา ขอบคุณที่